วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแกงฮังเลครับ แกงที่หอมเครื่องเทศสุดๆ ไปเลย ก่อนไปฟังเรื่องราวสนุกๆ ติดตามกันไว้ก่อนเลยที่เรื่องเล่าอาหารโลก เป็นแกงรสเข้มข้น หอมเครื่องเทศที่เป็นหัวใจของอาหารล้านนาเลยล่ะครับ แต่เคยสงสัยไหมครับว่าจริง ๆ แล้วแกงฮังเลเนี่ยเป็นของล้านนาแท้ๆหรือเปล่า คำตอบเนี่ยนะครับ อยู่ไม่ไกลเลย อยู่ที่เพื่อนบ้านเรานี่เอง ทางพม่าเขามีแกงหีเล ส่วนล้านนาเรามีแกงฮังเล ฟังแล้วคุ้นๆไหมครับ ใช่เลยครับ จริง ๆ แล้วแกงฮังเล มีต้นกำเนิดมาจากแกงหินเลของพม่านั่นเอง คือในสมัยก่อนที่พม่ายังปกครองล้านนาอยู่ วัฒนธรรมอาหารอย่างแกงนี้ก็เลยแพร่เข้ามาด้วย แต่พอมาอยู่ที่ล้านนาแล้วก็ไม่ใช่แบบเดิมเป๊ะๆนะครับ ชาวล้านนาเขาก็ปรับสูตรใหม่ เขาใส่ผงฮังเลเข้าไป ใช้หมูสามชั้น แล้วก็เคี่ยวจนนุ่มๆนุ่มเลย แล้วไอ้เจ้าผงฮังเลเนี่ยแหละครับ คือตัวชูโรงเลย เป็นเครื่องเทศสไตล์อินเดีย ผลลัพธ์ก็คือรสชาติที่ลงตัวมากๆ มีทั้งเปรี้ยว เค็ม แล้วก็หวานกลมกล่อม จากแกงของเพื่อนบ้านตอนนี้ก็กลายเป็นอาหารคู่บ้านคู่เมืองของชาวล้านนาไปแล้วครับ เดี๋ยวนี้ถ้ามีงานบุญงานฉลองที่ภาคเหนือ ต้องมีแกงฮังเลแน่นอนครับ มันเลยกลายเป็นอาหารที่โชว์การผสมผสานวัฒนธรรมพม่ากับล้านนาได้สุดยอดไปเลย เรื่องราวของแกงฮังเลก็เหมือนเราได้ชิมประวัติศาสตร์ที่อยู่ในชามเลยนะครับ ความรู้เรื่องราว เรื่องเล่าอาหารการกินที่คุณอาจจะยังไม่รู้ ผ่านภาพการ์ตูน AI แบบสนุกๆ ติดตามกันไว้ได้เลย แล้วพบกันใหม่เรื่องเล่าอาหารโลก สวัสดีครับ